สวัสดีครับ FC ช่องคุเรีเยมประสมเดจวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์พระอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรน,นะครับวันนี้เราจะมาดูพระหลวงรับปิดทองกรุเจดีนะครับปัตตะแขงสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวมาดูาไปด้วยกันนะครับวันนี้อาจารย์ใหญ่ชินบัญชรจะให้ความรู้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูการไลฟ์ป็นพร้อมกันนะครับที่เรียกว่าแท้ระดับ่าตแท้ระดับตลอดชาตินะครับ พระกุพระสมเด็จพิมพยย์ใหญ่งลงรักปิดทองคุเ j ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับใหญ่ชินวันชอนและสอนให้ดูกันนะครับถ้าเราสอนก่อนจะซื้อผ้ากับใครสวัสดีครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ตั้งแต่มีเทคโนโลยีในทวนการตรวจสอบ้าไม่ว่ากล้องกำลังขยายขนาดสูงเครื่องโอลิมปัสของพี่วิสุทธิ ทำให้การซื้อขายพระเครื่องมันง่ายขึ้นคืออย่างน้อยเนี่ยคนซื้อนเนี่ยเขาเช่าจากใครก็แล้วแต่ที่ตรวจเครื่องตัวนี้นะครับหรือเครื่องตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีความมั่นใจในเรื่องว่าหนึ่งพระที่บอกว่าแท้แท้แบบไหนครับพิสูจน์ย่างไร,รตรวจสอบอย่างไรและผู้ใช้มีความรู้ความชํานาญกับเครื่องหนั้นหรือไม่ถ้าคนที่มีเครื่องแล้วมีความรู้นะครับแล้วมาตรวจ อันเนี้ยผ่านฉลุยแน่นอนเพราะหนึ่งมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของว่าคุณเจออะไรในพระสุเดียนและคุณเจอมวลสารประเภทนี้กับยุคในอดีตกับยุคปัจจุบันมันจะมีความแตกต่างออกกันเลยนะอันนี้คือสิ่งที่บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกันปัจจุบันนะครับเขาใช้ตรวจในอดีตบดปัจจุบันพักไม่ต้องแล้วสมัยก่อนต้องรวมกันเป็นเป็นร้อยอ่ะแล้วไปบดแต่รับรองพระที่ถูกบด ไม่ระบ,บอบพระที่ยังไม่ถูกบดครับปัจจุบันมีพระแบบนี้ไปยีงเครื่องพกจบเลยพระเราก็ยังสามารถแท้ได้ครับปัจจุบันผมได้ทําการยิงเครื่องนะครับแล้วก็เอาเก็บเป็นข้อมูลแล้วก็คือ,อมีใบตรวจพร้อมอันนี้เราเรามีเรามีใบตรวจเราสามารถซื้อขายได้เลยของพิวิสุทธิ์ใช่นะครับอันไหนที่เรายังไม่ได้ตรวจเราก็จะบอกลูกค้าว่าของเรายังไม่ได้ตรวจตัวนี้นะคุณจะซื้อไปแล้วไปตรวจก็ได้อัอนนี้คือเหตุผล ให้เขาเลือกเอาแต่ถ้าเราตรวจเราขอค่าบริการ100บาทในการตรวจในงานประกวดพระของพี่ใหญ่มีการาเลยในก็ค<ต>ือวันที่ยี่แปดกันยาเนี่ยน,นะครับไปเจอกันเลยครับยี่แปดกันยาหกแปดเนี่ยที่ถึงเนี่ยนะครับก็คืออยากให้ทุกคนนะที่มีพระไม่ว่าจะเช่าที่ใครก็แล้วแต่ไปตรวจตรงนี้ซะนะเป็นการให้บริการและเขาก็บริการให้เราคุณจะได้มั่นใจว่าไอ้พระที่คุณซื้อจากในกรในขอในงอเลยเนี่ยมันเก๊แท้อย่างไรนะแล้วคุณก็มาดูว่า ถ้ามันไม่ใช่คุณก็เจ็บแค่องค์เดียวแต่ผมแนะนําว่าตรวจก่อนซื้อไม่ต้องทะเลาะกันว่าอเนี่ยผมไม่ตรวจนะมันมันเก๊จบเลยไอ้ที่เขาเจ<ม>ย,ยเนี่ยครับที่เขาไปเจอมวลสารในยุคหลัง2,500สมเด็จเนี่ยสร้างมา150ปีใช่มวลสารเนี่ยหรือวัตถุธาตุที่ผสมในองค์พระเนี่ยมันจะบอกว่าอันไหนเป็นของใหม่ของเก่าก็ตามสภาพการวิเคราะห์ของเขาอ่ะนะรใช่พี่ใหญ่พี่ใหญ่พอวิเคราะห์อย่างนี้พี่ใหญ่บอกโอ้การดูพระอย่างนี้ ไม่ยากแล้วพี่พี่พ,พ,พี่อยายกคิดเร่งไหนคือในมุมของผมนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นพระนะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีสตินะครับ,รบอ่าไม่ใช่ว่าไม่มีสติอะไรเลยนะครับอย่าเช่าแบบว่าโลกให้เช่าแบบว่าถ้าคุณชอบหรือคุณเลือกที่จะเล่นนะครับในมุมเยว,เยวขอเวลาน้องหน่อยดิอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอไปละนักหน่อยนะโวย ออกอะไรมาเดี๋ยวขอเวลานอกหน่อยนะครับ F4 เรากําลังลุ้นสามมันตัวเล็กมองไม่เห็นเ่ตัวเล็กเดี๋ยวดูดิว่าออกอะไรนี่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 รางวัลที่หนึ่งออกไปยังเนี่ยรางวัลที่หนึ่งอ่ะไม่ลุ้นละคือคือเราเราเป็นคนเล่นหวยกันอะไรแปดห้าอะไรที่ยางเนี่ยเดี๋ยวดูแล้วอ่าปดห้าแล้วเก้าห้าย์ลย <ต>เดี๋ยวเขามาดูเดี๋ยวเขาแจ้งมาเองออเครับแ,<า>แต่มีห้าอยู่แล้วห้าอะไรไม่รู้<ป>อ่ะโอเคเวลาเราดูพระเล่นพระนะครับผมแนะนําว่าผมอยากจะให้ว่าเออดีให้ทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเช่าใครที่ไหนในโลกเขาจะมีนะครับอยังไงเขาเรียกว่าอะไรแท้ประจํากลุ่มของเขาอยู่แล้วคือพระของแต่ละกลุ่มเกะแท้ไม่เหมือนกันต้องเข้าใจนะครับมีหลายคนผมสงสารเนยนะครับคือพระของสายวิทยาศาสตร์ ไปให้สายห้างดูเขาไม่ดูหรอกเขาไม่ดูใบร,รับรองสายวิทยาศาสตร์เด็ดให้มีใบติดที่หนึ่งเขาก็ไม่ซื้อเราเอะนะครับขนาดของเขาติดที่หนึ่งอ่ะอยังเก๋เลยอ่ะอ่าแล้วเราจะรอดหรอนะเราตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะจากเครื่องก็ดีกล้องก็ดีผู้เชี่ยวชาญก็ดีเพราะเดี๋ยวนี้คนที่เล่นพระระดับด็อกเตอร์ระดัเขามีทุนมากกว่าเราพูด,ดง่ายอ่ะเขาสงสัยมากกว่าเราคือการที่เราจะเช่าพระเนี่ยนะครับเสียงเงินเป็น เป็นแบบยี่สิบล้านขึ้นอะ่ะกับพระหนึ่งองค์อะ่ะผมคำถามผมคําถามเดียวแท้ไหมเขาจะบอกว่าแท้แท้ยังไงครับผมดูแท้มันมีแท้นั้นเดี๋ยวนี้นะครับตรวจแล้วตรวจอีกตรวจความทวงจําเพาะตัวใต้นะ้ําก็ทํากันมาแล้วค,ค,คือดู<ค><ค>ให้หมดแท้ขายวิทยาศาสตร์นะครับที่เขาเรียกว่าแท้ระดับค่าติแท้ตลอดชาติใช่แต่แท้สายอีกสายหนึ่ง เขาแท้เฉพาะบุคคลถ้าบุคคลคนนั้นไม่อยู่รับรองพูดว่าแท้นะครับตายจริงเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเล่นพระเนี่ยหนึ่งผมอยากให้ทุกคนนะ่ะมีสติอย่าเช่าแบบโลกทุกวันเนี้ยผมเชื่อไหมเขาเอาพระเข้าบ้านกันยกขีดเลยครับผมถึงบอกว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีหีบพระนะครับมีทั้งหีบที่เขาทํา ขึ้นมาแล้วก็มีกองเก่าก็จริงนะครับก็ต้องไปพิจารณาเรื่องพระตรวจสอบตรวจยังไงถ้าตรวจผ่านก็โอเคคุณก็เช่าได้เลยไม่จำเป็นต้องมาเช่าผมนะเช่าใครก็ได้ในโลกนี้นะครับที่ดูที่คุณเชื่อถือและคุณเช่าเลยนะครับผมเองนะครับก็บอกแล้วว่าสร้างชื่อเสียงมาผมไม่ได้ใช้แค่ปีสองปีแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับผมมาบุกเบิกมาตั้งแต่งานประกวดเดินงานประกวดจนปัจจุบันเป็นผู้จัดงานประกวดนะครับนี่คือศักยภาพของผมนะครับผมนะครับไม่ ไม่เคยออกบอกตัวเองว่าตัวเองเก่งแต่ผมบอกตัวเองว่าผมมีพระเป็นล้านล้านองค์อันนี้ผมกล้าพูดและทุกคนที่มาที่นี่เรามีที่ที่จะพันจัดแสดงพระที่เยอะที่สุดในภ<อ>าคกลางไอคนที่เคยปรามาดดามาสบประมาทใหญ่ชินบัญชรว่าเก๋ไอใหญ่เล่นพระเก๋มีโรงงานอืให้ไปสามล้านแล้วครับ,ค,รบคุณไปจ้างสายสืบหนึ่งล้านแล้วคุณเก็บไว้สองล้านคุณยังได้กำไร ใช่ไปถ่ายรูปไปหาคนหาว่าโรงงานของใหญ่อยู่ที่ไหนไม่มีใครทําได้ครับปัจจุบันก็อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งทุกคนจะต้องหนึ่งสกัดผมนะครับเพื่อไม่ให้ผมเนี่ยแจ้งเติดลักษณะว่าเฮ้ยบุคคลคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แต่ในความเป็นจริงคุณมองเห็นด้านเดียวคุณต้องมองให้ครบสองด้านนะครับแล้วคุณจะเข้าใจปัจจุบันนะครับเรานะครับมีพิพิธภัณฑ์โชว์จัดแสดงไม่เคยเก็บสตางค์นะ ใครจะเช่พาพระเอาร่วมบุญในการจะสร้างพระสมเด็จโตโตองค์ใหญ่เนื้อโลหะนะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมโดยตรงหรือเฟซบุ๊กผมใหญ่ชิน้ำมันชอนนะครับคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงพระแล้วมันจะเป็นต้องเช่าพระแพงเช่าจากผมก็ราคาถูกแล้วก็คือเป็นราคาร่วงบุญนะครับอันเนี้ยเป็นสโลบายที่เราบอกว่าแจกฟรีล้วก็ทำมาแล้วนะครับออกบุญนะครับราคาที่จับต้องได้เราก็ทําแล้วปัจจุบันก็ยังทําอยู่นะครับไลฟ์สดในเฟซบุ๊ก k ยญ่ชิมชอนทุกวันนะครับตัง้งแต่ครึ่งคผมก็ไลฟ์อยู่ ให้คนได้มาส่วนร่วมกับเรานะครับให้มันมีการขับเคลื่อนบ้างนะครับณตอนนี้นะครับเราเป็นหนี้ด้วยตัวอะขร2ล้านแต่เราก็ยังมีความมานะเป็นพยายามว่าวันหนึ่งเราต้องสร้างหลวงปูให้เสร็จจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับขึ้นอยู่กับเม็ดเงินที่มา ปัจจุบันนะครับเ,เงินไม่ได้มาเร็วเพราะว่าด้วยปัญหาเศรษศรฐกิจประหาสงครามนะครับทำให้เงินตรงนี้นะครับดอปลงไปเยอะนะครับก็เราก็ฝากความเห็นใจจากรวงหล่อว่าณตอนนี้เราเจออะไรบ้างนะครับ,รบไม่ใช่ว่าตะกอนเนี่ยเรากล้าพูดนะว่าโอ้เนี่ยไม่เกินหนึ่งเดือนเงินเต็มทุกวันนี้เลยครับโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนะ <Okay. S 1> แต่ก็มาณคําต่อครับเดี๋ยวเราจะแบ่งปันพุกนี้โดยขึ้นกล้องคือถ้าไม่ขึ้นกล้องหรือถ้าไม่นะครับผมไม่แนะนําให้ซื้อนะครับ คุณต้องขึ้นกล้องพระจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนยิ่งหลัก 100, ล้านต้องขึ้นกล้องตรวจสอบค่ะใช่เพราะ<น>ว่ามันมัน,ม,น,น,นะม,นมันจำเป็นนะไม่ใช่ไม่จําเป็นนะครับเพราะว่า,วา,วาหนึ่งการที่เราเสียงเงินเนี่ยนะครับเงินเราแท้แน่นอนแต่พระเนี่ยแทหรือเก๋ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ตรวจไงเพราะปัจจุบันนะเห็นเขามีชื่อเสียงก็ไปไล่ซื้อเขาแต่สุดท้ายอ่ะมันคือเสียดินเสียรายอ่ะนะไม่เกิดประโยชน์ครับ เพราะนั้นตรวจทุกครั้งนะครับที่มีการซื้อนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับผมแนะนำอย่างนี้ไม่จชเป็นเรื่องไเป็นที่ที่ผมนะครับที่ใครก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกล้องกําลังขยายขนาดสูงภาชุดนี้ให้ดูนะครับรก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าทองทองในยุคนั้นเขาใช้ทองที่ทาโบดหรือผนังโบดเท่านั้นนะครับในยุคนั้นเพราะว่าสีหรือลักจีนยังไม่นําเข้านะครับยังไม่นําเข้ามาเพราะนั้นสิ่งที่เราจะเจอครับนั่นคือ การลงรักนะครับปิดทองนะครับแล้วเราจะพบว่า,ามีแลวซต์นะครับมีแลวซ้ายอยู่นะครับและปัจจุบันนะครับพระชุดนี้นะครับก็แม่เหล็กดูติดด้วยนะครับนี่อย่างนี้เลย๋ยวพี่ใหญ่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่นะครับอ่านี่ยกจกอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมพี่ใหญ่ทิศรีแม่เหล็กนี้ยังเชื่อถือได้ไหมก็คือความเป็นไปได้ก็ถือว่าเป็นพระยุคแรกแต่ไม่ไดม้มีมีทุกองค์ทุกพิมนะคือมันจะเป็นเจาะจงนะครับจะเจาะจงว่า อาพระชุดนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็บอกเลยว่าเรานะครับตรวจทุกอย่างนี่ถ้ายกน้ยาได้เราหยกต่อนะครับนี่เราแค่ตรวจสอบว่าเฮ้ยเ,เนี่ยไม่เหล็กมาดูติดจริงนะเนี่ยมันลอยละเลียวขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ไมายารลมันมีจริงนะแต่มันเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับว่ากลุ่มนั้นเป็นอะไรอาจกลุ่มนี้อาจจะเอาไปให้เจ้าขุนในเมืองสมมติมก็อาจจะใส่เหล็กไหลไพลดาหรือมวลสว์ต่างๆที่อยู่ในองค์พระถูกป่ะนะครับเพราะฉะนั้น พระที่เรานําเสนอผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเชื่อผมทั้งหมดไม่จําเป็นคุณดูก่อนว่าเราทํำ y t u t u เนี่ยเผยแพร่ให้คุณดูเพื่อมีภูมิคุ้มกันว่ารักยุคนั้นยุคต้นต้องเป็นแบบไหนอย่างไรยุคปลายยุคสุดท้ายรักจีนนําเข้ามาเป็นแบบไหนแต่ต้องไม่มีกลิ่นบางคนเนี่ยนะครับก็ไปอ้างอิงกันบอกว่าโอ๊ยพระลงรักเป็นพระลิเกนะสายวังบ้างอะไรบ้างคือ ชั่วโมงเนี้ยไม่ต้องไปบอกเลยว่านั้นไอคนที่พูดแบบเนี้ยคือคนที่โจมตีพระในสายอนุรักษ์สายวิทยาศาสตร์ของเราเพราะฉะนั้นพระที่นําพูดคุยนั้นผมไม่ได้บอกให้เชื่อและพระชุ่วนี้เอกลักษณ์คือเราไปมองดูว่ามีแคลเซัยก,การทับถมนะครับเห็นไหมชัดเจนไหมบางองนะครับอาจะมีเนี่ยอย่างเงี้ยมีการทับถมแคลไซเนี่ยเกิดขึ้นเองเพราะว่าหนึ่งใช้เวลาเกิดนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูไอคาบที่หนักๆน,นะครับอ่าเราจะเห็นคาบหนักๆเดี๋ยวผมจะเลือกคาบหนักมาหกหกหกให้ดู นะครับเราจะได้เห็นว่าพระนี่มีคาจริงๆเพราะว่าอยู่ในเจดีวัดละครังนะครับนี่คุณดูนะครับนี่คือการทับถมตามซอกของเขาเนี่ยนะครับเกิดการคันนึกนะครับตกตะกอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะอยู่ตามซอกหมดเลยแล้วเขาจะรัดเนื้อพระที่มีรักมีลานะครับเขาจะรัดถ้ามันพระรักทุนเรยกัดเข้าไปได้มันจะเหมือนว่ากัดพระข้างในเนี่ยแก่งเหมือนอสังฆโลกเลยนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ แล,แล้วเวลาดูนะครับบางองค์เนี่ยนะครับก็จะมีการขีดขาดนะครับมีการเซตตัวเพราะว่าการเวลามันผ่านไปเราถึงจะได้เห็นนะครับถามว่าลงรักดูง่ายเพราะว่าเราจะบอกว่ารักนั้นเป็นรักแท้รักเทียมหรือไม่ถึงนะครับและยิ่งพาที่บอกว่าอยู่ในหีมในฮอถ้าเป็นไปได้อย่าให้มีกลิ่นปูนนะครับเพราะว่าการที่มีกลิ่นปูนนั่นแสดงว่าเป็นพระไม่ถึง5ปีแน่นอนนะครับเออคุณดูครับ การทับผมเกิดจากการเวลาเกิดจากการเวลานะครับขอโทษไม่ใช SO <happening. S 2> eh? ่เกิดจากฝีมือมนุษย์เหมือนกับยกตัวอย่างเช่นอเดี๋ยวผมให้ตากกล้องไปหยิบมาหน่อยให้ดูบางบนผมเดี๋ยวหยิบบางุนผมมาเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือเกิดจากการผนึกอยู่ในเจดีผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเปรียบเทียบไปด้วยนะครับยกมาตั้งขานก็ได้ครับไม่เป็นไรนะอพรา็จะได้เห็นด้วยนะครับและนี่นะครับก็จะให้ดูนะครับ เขาเรียกฟองเต้าหู nee, nee, ้เนี่ยเกิดจากในกลุย้ําว่าเกิดจากในกลุนะครับไม่ได้เกิดจากข้างนอกเป็นกุนะครับใหม่นี่เนียนี่ครับขอขอบคุณมากครับนี่ครับเกิดจากปุใหม่เลยจะเป็นฟองเต้าหู้นะครับต้องเกิดจากในกลุเท่านั้นนอกกุทําไม่ได้นะครับและจะต้องมีแบบว่าตะปุ่มตะปำนี่แต่ถ้าเป็นกุเก่าจะเป็นคาบน้ำตาลธรรมดานะครับคือ ปิดปีสองพันร้อยนะครับจอบโมพัฒน์เป็นคนเปิดแต่อันเนี้ยบอกเลยว่าบางชิ้นเนี่ยติดกันแบบนี้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเราเปรียบเทียบให้ดูว่าการเกิดจากในกุขาบในกุกับนอกใะกุไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะบอกกันเสมอว่าฝีมือมนุษย์ทําได้แค่พิมพ์แต่ไม่สามารถทําเนื้อได้การที่เขาทาเนื้อได้แต่พิมพ์ไม่ได้ตามสเปคของเขาก็ไม่ใช่ เพราะฉนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบนะครับหนึ่งเนะื้อธรรมชาติก่อนนะครับธรรมชาตินี่เป็นสิงสำํำพันเนื้อหาพระต้องเป็นสิงสำํำพันแล้วก็พิมพ์ทรงนะครับอนันดับที่สามเพราะฉะนั้นพระที่นําพูดคุยเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าผมได้มาจากท่านมนตรีนะครับเสนีวงศ์นะครับและจุดๆ,ๆนามสกุลเขานะครับเป็นกลุ่ในเจดีของท่านนะต้นตระกูลของท่านเขาบอกมาอย่างนี้ผมเองไม่ได้ไปรับหรือไปขุดมาจากอะไกู แต่เพียงว่ารับช่วงมาว่าท่านเขาชอบพักกลุ่มนะครับเขาเป็นนายตำรวจนะในบนเอาพระร่วงของเราเนี่ยไปแลกพระร่วงผมอ,องค์ละห้าหมื่นนะครับไปแลกพระชุดนี้ได้มาสามร้อยองค์แต่เสียพระร่วงไปประมาณร้อยกว่าองค์นะครับพระล่วงเสียดายนะเพราะว่าเป็นพระร่วงกลุ่มแพงที่สุดผมไม่เคยบอกขายใครทุกันที่ผมเก็บในเฟซนะครับปัจจุบันเราเอาพระที่ท่านท่านตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านมนตรีนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับชมรมผมนะครับแล้วปัจจุบันก็ท่านวัยชนไปเรียบร้อยแล้วแล้วคือพาะนี้ถึงเวลาที่จะเปิดมาให้กับเอฟซิกูจันได้เท่าหา mm hmm. บอกแล้วว่าการเล่นลงรับมีทองนะลงรับมีทองมีเกน,นะแต่คุณจะต้องรู้ประวัติที่มาที่ไปอย่างชัดเจนว่าภาะนี้น่าจะถึอแค่ไหนนะผมบอกเลยนะ ถ้าใครมั่นใจนะครับคุณติดต่อเข้ามาที่นะครับเฟซบุ๊กผมเลยใหญ่ชินนิมชอนนะครับหรือเบอร์โทรเข้ามา0925676443ใหญ่ชินชอนแล้วก็เบอร์หนึ่ง0951513922นะครับโทรมานะครับบัญชีที่ใช้เหมือนเดิมครับใหญ่สีพูลและการจน,นาใจดีเท่านั้น2บัญชีนี้พ้นจากสบัญชีนี้ใครแอบอ้างโดนหลอกแน่นอนนะครับเบอร์โทรผมชัดเจนโทรก่อนทุกครั้งก่อนจะช่งหักลนะ ปรึกษากันก่อนพูดคุยกันก่อนนะครับไอดียไลน์ของผมเองก็คือเบอร์โทร0925676433นี่คือไอเดียไลน์ผมนะไม่ต้องไปใส่ตัวสอนให้ยุ่งยากและเราคุยกันว่าเอออาจารย์ครับผมอยากได้พระชุดนี้ผมดูประวัติแล้วว่าเออน่าเชื่อถือเราก็แบ่งเช่ากันนะครับราคาพิเศษนะครับหน้าตอนนี้องค์ละหนึ่งพันเดี๋ยวเราจะขึ้นราคาเป็นสามพันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราให้หนึ่งร้อยคนแรกนะครับใครที่มาทันก็ขอให้ได้นะครับเราไม่มีเจตนาขายแต่เจตนาของเราคือ สร้างภูมิคุ้มกันให้คนที่ทุกคนที่เล่นพระลงรักปิดทองนะครับไม่อยากใ <ผม S 2> หนนพ้พลาดผมเปิดให้ร้อยองค์แรกก็คือองค์ละหนึ่งพันบาทร้อยองค์แรกแค่ร้อยองค์ร้อยกว่าไม่ได้แล้วนะครับก็คือสามพันเลยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยองค์แรกองค์ละหนึ่งพันบาท ใครอยากได้ก็๋ยวทักมาคุยกันพี่ใหญ่รพี่ใหญ่ใครอยากไยเยืองง่ายดูเทียวันอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นองค์เลยดีกว่านาอจะได้อ่าสลับปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับเห็นนะครับความหลากหลายขึ้นนะครับมันจะได้ตื่นเต้นกันนะครับนี่ครับอ่คุณดูแถ้าวซ้ายนะครับมีการทับผมประมเทบอกว่าเปลี่ยนสีแ้าวซ้ายปกติเนี่ยเลือกท่ามีปูนเนี่ยจนอยากจะเป็นสีขาวแต่ของเราเป็นอเป็นสีขี้ม้าเลยนะครับดูสีเทาไปเลยนะครับ นั่นคือนะครับการผลึกที่มีอะไรอายุนานนานพอสมควรเลยนะครับนี่นะครับพระร้อยปีก็เป็ปอย่างนี้นะครับไม่ใช่โอ้อะไรก็ไม่รู้แล้ววิธีการดูนะครับลงรักนะครับแคปซ้ายเนี่ยคุมรักแล้วนะครับคุมรักไม่ค่อยจะเกิดให้เห็นนะเพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือรักไปเปื้อนไปเลยหรือบางคนเนี่ยมือคันไปล้างนะครับทําให้คาบต่างๆเนี่ยหายไปคาบกลุกสมัยก่อนถ้าอยู่ในชินเนี่ยเขาเขาจะรักษาไว้อย่างดีเลยนะเขาจะไม่ล้างแม้เลยนะ เพราะว่าเป็นพระตุที่ออกจากตุจริงๆตุในที่นี้คือเจดีนะครับไม่ใช่บ,บ,บอกว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ครับผมเคยเห็นมันอยู่ที่พดานโบสถ์มันเป็นเรื่องเล่าไม่ว่าจะอยู่ที่พดานโบสถ์หรือในเจดีมันคือเรื่องเล่าถามว่าในยุคนั้นมีใครรู้บ้างว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนพราะคนที่รู้ยังไงครับตายหมดแล้วนะครับคนที่เสี่ยงกันอยู่ทุกวันนี้คือคนอย่างพวกเรามันต้องแบบนั้นมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อะไรเง,งี้ยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาเราศึกษาพระนะครับหนึ่ง ความน่าจะถือของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับแล้วเราจะให้ค่าใครนะครับหรือหมายถึงว่าไม่ได้เดินไปค่าเขานะคือให้ค่าคนคนนี้ว่าคนคนนี้หน้าหน้ารบหน้าต่าถือตาประมาณยังไงแล้วก็โอเคไหมกับสิ่งที่เราอยากจะรู้เราอยากจะเห็นถูกป่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่นําเสนอมันสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกคนได้เปิดโอกาสเป็นเจ้าของในราคาที่จับต้องได้จริงๆย้ํานะครับว่า ถ้าสมเด็จชุดนี้นะครับเจ้าของเดิมยืนยันว่าได้มาจากเจดีตอนบูรณะนะครับก่อนที่จะได้มานั้นท่านก็ถือว่าเป็นต้นตระกูลของท่านและท่านก็เก็บมานะครับไม่ใช่สตรอรี่ไม่ใช่นิยายไม่ใช่นิทานเป็นเรื่องจริงจากปากท่านมนตรีท่านเป็นในพนนะแล้วเป็นตระกูลของท่านมีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนั่นก็คือพระชุดนี้ก็เลยตกอยู่ที่ผมหน้าตอนนี้300องค์เราออกให้แค่100องค์ท่านแรก ใครจะได้จะกี่องค์ผมไม่รู้ขึ้นอยู่กับกําลังซั์เพราะว่าผมออกให้แค่ร้อยองจับต้องได้ในราคาองค์ละ1,000บาทไม่มีเจตนาขายนะครับแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนนั้นได้จับจองเป็นเจ้าของครับนี่นะครับพระของใหญ่สินทรมชรตเอาเงินไปไหนพี่ใหญ่เเงินทุกบาทนะครับที่เราทําการออกพระจากงานประกวดเรารวมมาเป็นกองกลางเพื่อที่จะนําเงินเนี้ยนะครับส่งเข้าโรงรอนะครับเพื่อจะให้มีการ ต่อยอดในเรื่องของการซื้อนะครับวัตถุดิบนะครับเพื่อ,อจะสร้างสมเด็จทั่วโตนะครับเป็นลูกหางแพงครับหรือว่าทองเหลืองโลนึงสองร้อยนะ,นะเพราะฉะนั้นเงินที่เราได้ไปนะั้นมีค่ามากเงินมากเงินน้อยนะครับใครมีเงินน้อยก็มาพูดคุยกันนะครับเราก็จะอาจารย์ครับผมมีแค่นี้เอาอันนี้ได้ไหมเรามาปรึกษากันนะครับเราถือว่าเราแบ่งปันกันอย่าไปคิดว่าเป็นการซื้อขายหรือค้าขายเราไม่ได้พุทธพาณิชย์นะครับ เราเอาพุทธคุณใครอยากได้พุทธคุณเอาไปแปะไปใช้ผมแนะนําว่าชุดนี้นะครับบอกเลยว่าได้ไว้นะครับชีวิตท่านก็จะดีขึ้นดีขึ้นยิ่งท่านศรัทธานะครับมันก็จะดีขึ้นนะครับยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับขอนใจพระรืนนี้เจอกันวันที่ไทยาไหร่28กันยายน2 5 6 8บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒน,นากรุงเทพมหานครครับอาหารการกินฟรีน้ำดื่มเครื่องดื่ม,ม,มกาแฟมีฟรีครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวครับว่าไองานผมแล้วจะไม่ได้กินได้อิ่มบอกเลยว่างานนี้เหลืออย่างเดียวนะครับความพร้อมของกรรมการขนาดไหนครับอตอนนี้นครับความพร้อมของเราเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือจริงก็คือสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเราเจอกันที่หน้างานนะครับเพราะนั้นเดือนกันยานยนะครับก็ได้ข่าวมาว่าเราเป็นเจ้าเดียวในการจัดง,งานประกวดก็โอเคก็ใครอยากจะไปนะครับไม่ต้องไปอันเก็บกดว่าเดี๋ยวไปงานนันน่นงานนี้มาเลยครับมาระเบิดกันโดยเฉพาะหลวงปู่ทิมเนี่ยผมอยากเห็นหน้าพระหลวงปู่ทิมนะครับของบ้านค่าย นะครับเพราะผมอยากให้อ่าเข้ามาครับเพราะว่าผมเปิดโปรแกรมเกี่ยวกับการซื้อขายโน้ตบ e ุ e ๊ก e- อีบุ๊กหรือช่องทางการซื้อขายให้ด้วยนะครับเพราะนั้นอันนี้ลงฟรีนะครับก็ช่วงแรกช่วงสามเดือนแรกให้ลงฟรีนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอาจจะมีค่าบริการเป็นรายปีนะครับใครอยากจะมาร่วมกันหรือเอานาพระของท่านในหมู่บ้านของท่านในชมรมของท่านในกลุ่มของแต่ละคนเนี่ยเข้ามาได้เลยเราเปิดรับเสรีครับเพราะว่า เราตัดสินนะครับย้ำว่าเป็นผ้าสวยสมบูรณ์นะครับเราก็จะได้รางวัลเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับส่วนใครไม่ติดรางวัลก็ไม่ต้องได้น,นะเรามีผ้าแจกฟรีให้เป็นของลอบใจทุกรางแจกฟรีครับขอบคุณพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ